หลวงตาถึงที่พักเท้าแล้วนะครับ หลวงตาจะพักเท้าบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ที่พักเท้าสวยมากครับ มีลายน้ำด้วยนะครับถนนกำลังจะกางผ้าใบ กั้น ปิด ทั้งหมดนะครับ ปิดยังไงพี่เบาถิน ใส่มาก่อนนะ
ไม่ได้ดึงได้ตอน จริงๆถอยรถออกมาเนาะ ถึงได้ดึงได้
หลวงตาท่านนั่งพักเท้าตรงนี้นะครับ ริมน้ำเลยครับ ตรงนี้คือฝาย มันมันเป็นฝายนะครับตรงนี้ โอ้บรรยากาศดีครับเป็นฝาย ฝายน้ำครับตรงนี้ น้ำกันตรงนี้ฝาย นะครับฝาย เป็นฝาย โอเคครับตาพักเท้านะครับ
ถอยอีกหน่อยถอยอีกหน่อย